สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่าย เล่นเปลี่ยนโลก จัดงานประชุม IPA เล่นฟื้นคืนพลัง พาเด็กก้าวข้ามวิกฤตค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลก จัดงานประชุม International Play Association หรือ IPA Thailand Panel Discussion เล่นฟื้นคืนพลัง พาเด็กก้าวข้ามวิกฤต Play More Play Now พร้อมเปิดตัวสมาคมการเล่นนานาชาติสาขาประเทศไทย เพื่อเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เรื่องการเล่นอิสระระหว่างนานาชาติและประเทศไทย พร้อมสร้างโอกาสการเล่นให้กับเด็กทุกคน นางสาวณัฐยาบุญภักดี ผู้อำนวยการสำนักอาวุโสสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสสส.ได้กล่าวว่า สสส.มีส่วนร่วมผลักดันให้เกิด IPA Thailand เป็นสาขาที่ 19 ของโลก โดยมีหมุดหมายสำคัญ คือการสานพลังภาคีร่วมผลักดันให้เกิดหลักสูตรและมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ ผู้อำนวยการเล่นหรือ Play Worker ผู้ที่จะทำให้เด็กได้เข้าถึงโอกาสการเล่นอย่างแท้จริงผ่านการถอดบทเรียนและวิธีการในระดับสากล ควบคู่บทเรียนจากพื้นที่ปฏิบัติทั่วประเทศ พร้อมสนับสนุนให้บุคลากรท้องถิ่น เช่น อบต. อบจ.และเทศบาล ซึ่งมีบุคลากรมากกว่า 7,000 คน มีทักษะเป็น Play Worker เพื่อสนับสนุนทักษะเด็กในพื้นที่ของตนเอง ตลอดจนขับเคลื่อนให้มีลานเล่นอิสระในชุมชนเพิ่มขึ้นรวมถึงให้ครูหรือผู้ดูแลในศูนย์พัฒนาเด็กกว่า 17,000 แห่ง มีความรู้และทักษะ Play Worker เพื่อช่วยส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
วันนี้ก็จัดงานขึ้นเพื่อที่จะเปิดตัวนะคะว่าประเทศไทยเราก็มีสมาคมการเล่นนานาชาติสาขาประเทศไทยเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นการแสดงความมุ่งมั่นว่าเราอยากที่จะผลักดันให้เด็กทุกคนนะคะได้เข้าถึงสิทธิในการที่จะเล่นอิสระค่ะ จริงๆต้องบอกว่าสส.ทำวิจัยเมื่อสัก 30 ปีก่อนหน้านี้ ดูว่าใน 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่ออาทิตย์ของเด็กไทยเนี่ย ใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง ซึ่งเราพบว่า น่าตกใจมากๆ ช่วงเวลาที่เรียกว่าเด็กจะมีอิสระในการเล่นนะคะ มันเหลือไม่ถึง 30 นาทีต่อวันแล้ว ยิ่งถ้าเป็นเด็กเมือง เด็กที่พูดง่ายๆเรียนพิเศษเยอะมาก <laughs> เรียนในโรงเรียนก็แล้ว แล้วก็เวลาว่างก็ต้องเรียนพิเศษเนี่ย แทบไม่เหลือเวลาแบบนี้เลย ซึ่งในอีกด้านหนึ่งก็มีข้อมูลเข้ามามากมายว่าเด็กปัจจุบันนี้ติดหน้าจอนะคะ ใช้หน้าจอเนี่ยตั้งแต่เล็กๆนะคะ ส่งผลกระทบกับพัฒนาการทางภาษา กรมอนามัยเก็บข้อมูลทุกปีเนี่ยเห็นชัดมากว่าพัฒนาการทางภาษาของเด็กปฐมวัยเนี่ยมีปัญหามากๆ เราคิดว่าเรื่องเหล่านี้ต้องนำมาคุยกันอย่างจริงจัง แล้วก็ด้วยวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายมากเลย คือ สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กได้เล่นอย่างอิสระนะคะ อย่างน้อยวันละ 60 นาที ยิ่งถ้าเป็นการเล่นที่แบบออกแรงนะใช้ร่างกายใช้มือใช้การปีนป่ายอะไรพวกนี้ให้เหงื่อโชกไปเลยเนี่ย มันดีทั้งพัฒนาการทางสมองร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่แข็งแรงนะคะแล้วก็พื้นฐานจิตใจเข้มแข็งด้วยค่ะเมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งจับมือกับสำนักพิมพ์ Bookscape นะคะแปลแล้วก็ เผยแพร่หนังสือเล่มหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของ Play ชื่อว่า Play to Progress ซึ่งก็เป็นการวิจัยที่พบว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่ทารกแรกคลอดออกมาเนี่ยค่ะ พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูหลักเนี่ยสามารถที่จะชวนเขาเล่นนะคะอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัยนะคะ1เดือน3เดือน5เดือนเนี่ยค่ะไปเรื่อยๆเนี่ยได้เลยนะคะซึ่งมันเป็นวิธีที่จะทำให้จริงๆเป็นวิธีเดียวเลยนะของการเรียนรู้จักโลก <laughs> ของเด็กทารกอะค่ะค่ะแล้วก็ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องให้เขามีเวลาแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะยิ่งถ้าเล่นเป็นกลุ่มอะค่ะก็จะได้เรียนรู้ทักษะสังคมไปด้วยค่ะจริงๆอะการเล่นอิสระหรือว่าชั่วโมงเล่นอิสระเนี่ยทำได้ที่บ้านนะคะ จริงๆทำได้ทุกที่เลยเรามีรูปแบบ 5-6 รูปแบบให้เห็นเลยนะคะว่าถ้าเป็นในบ้านพื้นที่จำกัดทำอย่างไรนะคะหรือถ้าเป็นพ่อแม่คนทำงานที่ต้องเอาลูกไปทำงานด้วยในช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะจริงๆพื้นที่ ตรงใกล้ๆโต๊ะทำงานของพ่อของแม่เนี่ยก็เป็นพื้นที่เล่นอิสระได้นะคะในสถานประกอบการนะคะนายจ้างเนี่ยสามารถที่จะสนับสนุนนะคะทำพื้นที่เล่นทำห้องเล่นหลายๆที่เราเห็นแล้วนะคะที่ บริษัทเนี่ย จัดพื้นที่ให้เลยนะคะเพื่อให้พนักงานเนี่ยพาลูกมาได้ไม่ต้องเป็นอุปสรรค แน่นอนท้องถิ่นนะท้องถิ่นเนี่ยมีพื้นที่เยอะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นของตัวเองด้วยนะคะมีพื้นที่ที่ทั้ง ทุกไซส์เลยอะนะคะรวมไปถึงในหมู่บ้านในชุมชนมีลานที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะอบต.อบท.สามารถจัดพื้นที่แบบนี้ได้เรามีโมเดลให้ดูทุกรูปแบบเลยค่ะกระจายอยู่ทั่วประเทศด้วยค่ะ จริงๆถ้าไม่ใช่ของเล่นสำเร็จรูปของเล่นที่สำเร็จรูปคิดมาให้แล้วเสร็จสรรพว่าให้เด็กกดปุ่มนี้แล้วเดี๋ยวมันจะทำอะไรต่อของมันเอง แบบนั้นไม่ส่งเสริมการเรียนรู้ ของเล่นที่ไม่สำเร็จรูปเป็นของใช้ในบ้านก็ได้ที่ไม่ใช้แล้วถ้วยชามกะละมังถังแตกทั้งหลายที่ไม่ใช่ของมีคมเป็นอันตรายพวกนี้ค่ะ เด็กสามารถเอามาเพราะจริงๆที่สำคัญที่สุดในเวลาเด็กเล่นโดยอิสระเนี่ยมันคือจินตนาการ เขาจะจินตนาการว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขาจะหยิบฉวยสิ่งใกล้ตัวมาประกอบการเล่นของเขาได้หมดเลยถ้าหากว่าเราให้อิสระ ไม่ห้ามไม่ปรามจนเกินไปนะคะดูแลแค่ความปลอดภัย ทุกอย่างเป็นของเล่นได้หมดเลย แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะเด็กชอบเล่นกับผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดเขาเพราะฉะนั้นเรานี่แหละค่ะคือของเล่นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ทั้งนี้สสส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดเทศกาลเล่นอิสระ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กผ่านการเล่นอิสระ โดยได้ใช้เวลาร่วมกับผู้ปกครอง อีกทั้งลดปัญหาการติดจอ ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมาย อาทิ ฟังเพลงไปกับวง Meeting Time เสวนา เล่นตอนจิ๋วโตไปแจ๋ว เวิร์กช็อปสมองดีมี EF ง่ายๆ สร้างได้ในครอบครัวโดยงานนี้จัดขึ้นในวันที่ 22-24 พฤศจิกายน 2567 เวลา 13 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที ณ อุทยาน 100 ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชมฟรีสนุกฟรีค่ะ